ตำใส่กับเครื่องมันนั่นแหล้ว นี่แหละ อันนี้เพิ่นนี่ให้รสชาติ มันหวานนี่ เจ้าของหวาน อันนี้นาง
ครูซักผ้าอยู่บ่ คือเป็นการๆ น่ะเนาะ
แหม ลูกโดดแดงๆ ให้หนุ่มบ้านป่า
ครับผม เบิ่งเทื่อข่อยกินค่ำเทื่อมันข่อยเกิดคือบ่าวเฒ่า แซ่บๆ ครับพี่น้องนำกันนี่ เนี่ย เฮ็ดอย่างเดียวนี่
นอน เรามีแห้ง
เฮ็ดอันนี้กินแน่นี่ นี่
อีก
ไม่ของแท้เนี่ย
ยังละของแท้
เดี๋ยว นกนก
โอ้ นกตัว
อ่อมใส่ผักคอนแคนกับยายนางเนี่ย
โอ้ย ก็เบิดเท่านั้นแหละ เอา โอ้ คือได้ผักคอนแคน
ห่วย เก็บมาเลยอยู่ให้ ไปดังไฟสิทำขนกระดกมาให้อย่างดีเลย
อ่ะ จัดไปเมนูมื้อนี้ อ่อมนกใส่ผักคอนแคน สู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆ สู่ โอ้ย เผาขนก่อน เอามามันแท้ เผาขนก่อนพี่น้อง เผาแล้วสิไปล้างจังสิสับ อ่อมใส่ยานางคือตัวแล้ว ใส่ผักคอนแคน ของหากินยากอยู่ในป่าครับ เก็บมาแต่ไฮ่ผักคอนแคน ตัวใส่กับผักลำแหน่ บักเขือ บักแข้งเฮานี่ละ มันบ้าน ใส่ข้าวแดง มัน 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 จวดจวดอยู่ หนุ่มบ้านป่าเราหาแนวแซ่บๆ มาสู่กินอีกแล้วพี่น้องนี่ ว่าสินอนเล่นอยู่เปรตซื่อๆ เสียงรถตอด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 มาจอดว่ามันเพิ่นได้อิหยังมา มันแท้มันของดีตัวบ่ได้แท้ แต่การแนวนี้ เจริญอาหารขนาดเพิ่นช่วงนี้ หนุ่มบ้านป่านี้พี่มั่นขนาดแล้ว เนาะ เผาซะก่อนครับ เกี่ยงซะก่อน โอ้ย มันขนาดพุ่นอะ เหลืองหุย เอ้ย ยับออกไหม นี่นี่ โอ้ย หมาหน่อยก็วนอยู่แท้เว้ย แต่ว่าขั้วยามใดวนอยู่แท้ โอ้ มาพี่ดีแท้ พี่มามันแท้ เบิดเท่านั้นแล้ว ของแซ่บตัวนี้ อยากอยู่นั่นแล้ว เนื้อหมูเนื้องัวก็หลาย บ่มีเงินมีทองซื้อ เป็นแนวมันหาได้นะพี่น้องเอ้ย อยากหากินไปจังซี่ล่ะ มันเป็นวิถีชีวิตบ้านเฮาเด้ ว่าจังไดก็ว่าตัว มาเด่นเถอะ ซื้อก็บ่มีเงินนี่ล่ะ ซื้อหลายก็หลาย มีอยู่เงินมันบ่หลาย ไว้ใช้แนวใหม่ ลูกเต้าไปโรงเรียนไปซั่นแหละ กินแนวจั่งซี้ล่ะ จึงอยู่ดีมีแฮง ครับ นี่ละผักที่เฮาสิใส่อ่อมก็มีผักลำ ผักลำบ้านเฮานี่ล่ะ อันนี้เพิ่นนี่ให้รสชาติมันๆ มันหวานนี่ เจ้าของหวานนี่ หอมๆ มันหวานนี่ ผักคอนแคนก็เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆ มัน เขือ แข้ง หรือบักเขือพวง แล้วก็บักพริกใส่นี่ล่ะ นี่ล่ะครับ เครื่องเพิ่น คั่วหอมๆ กับน้ำยานาง พี่น้ำยานางเบิ่ง น้ำยานาง นี่ ตัวที่เด็ด ตัวแปรนี่ น้ำยานางเฮาคั้นไปเรียบร้อยแล้วครับ กะคุนี่ล่ะ น้ำยานางนี่นะ นี่ล่ะตัวที่พาตัวพาหอม เอ้า สิลงมือในบาดนี้ซับนกซะก่อน ครับ นี่ละ เนื้อนกที่เฮาทำการสับเรียบร้อยแล้ว อยู่ในหม้อนี่ครับ สามตัวก็ได้ปริมาณสมควรอยู่ พอดีอิ่ม เฮียหนุ่มกับทีมงานอยู่ดอก นี่ผักที่เพิ่นกำลังเด็ด นี่ยอดคอนแคน ยอดอ่อนๆ ลูกโดดลูกหยัง เสร็จจากนี้สิไปเอาเครื่องมาตำครับ ที่นี่มา โคกเอาสากมาตำเครื่องก่อนนะ ไปเว้ย
ห่วย เฮ็ดหยังเฮีย คือขิวควันตวดๆ ไปฮอดพุ้น
นี่แหละ มาเบิ่งติล่ะนี่ นี่ล่ะข้าวเบือ พูน ที่แหล่ๆ หน่อยหนึ่งข้าวเบือ ตำใส่กับเครื่องมันนั่นแหล้ว ใส่กับน้ำยานาง มันจึงตัวดี ยามใส่อ่อม คนอีสานวิธีทำกินครับ ข้าวเบือครับ กับน้ำยานาง ตำใส่ครกนี่ละ กับเครื่องมัน ตัวเด็ด ตัวพานัวพาตัว โอ้ย ไฟกระแตกกระแทก เนาะ อ่ะ การแล้ว หลังจากที่เราใส่เครื่องที่เราตำกับข้าวเบือแล้วครับ นี่เราใส่เครื่องตำกับข้าวเบือ คั่วด้วยกันหอมแล้ว ไปเติมน้ำยานางบาดนี้ น้ำยานางที่เราคั้นไว้นี่ น้ำยานางเราเติมลงไปเลย น้ำยานาง
ครูซักผ้าอยู่บ่ คือเป็นการๆ น่ะเนาะ
แหม ครูมาเขาได้นี่ นี่น้ำยานางเบิ่งความตัวเบิ่งสีทีละพุ้น ใส่ไปนี่นะครับ ปล่อยเพิ่นเดือดให้เพิ่นทำปฏิกิริยาทางเคมีนำเนื้อนก เพิ่มความหอม ความนิ่ม ความ แซ่บความนัว
คือบ่เอาหน่อไม้มาใส่ในเฮาจั่งสิเป็นแกงหน่อไม้พร้อม
อ๋อ มันเป็นแกงหน่อไม้
อ๋อ ใส่ยานางกันว่า
ทั้งเทื่อทั้งอื่นเขาอาจจะบ่เคยเฮ็ดกินคือเฮาเด้ นี่ถือเป็นความรู้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ลองเบิ่งเด้อ ใส่ใบยานาง แต่ดีบ่ดีเขาก็ยังมีขายอยู่ ใบยานางสำเร็จรูปที่เขาเฮ็ดขายส่งออกตลาด กินแล้วเป็นยาบำรุง อันนั้นอันนี้เนาะ เห็นเขาโฆษณาอยู่ อันนี้ก็บ่ได้ผิดหยังเลย เฮาใส่นี่ ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ไผบ่เคยกลับเมือบ้าน โอ้ย เห็นเฮียหนุ่มแล้วเฮ็ด ไปเฮ็ดเบิ่ง สู่ถ้าพ่อถ้าแม่กินเด้อ ลองเบิ่ง มาครับ ปรุง เวลาแล้ว หลังจากที่เฮาใส่น้ำยานางลงไปก็ปล่อยให้ทำปฏิกิริยาทางเคมีกับเนื้อนกเฮาอยู่ประมาณ 30 นาทีพุ้นล่ะ มา บาดเกลือคือเก่าครับ เกลือ เอาหน่อยหนึ่ง คือเก่า บ่เอาหลาย ย่านมันเค็ม เกลือ ผงนัว ผงนัวเอาหลายอยู่ ผงนัว น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า นี่ นี่ ตามด้วยผักครับ อันนี้กวนบะเขือกับบะแข้ง บ่พะนานสุก นี่ เขือกับบะแข้ง เราจังสิตามด้วย นี่ล่ะ ผักลำ ผักคอนแคนเฮา เดี๋ยวผมให้อันนี้ที่สุกๆก่อนหน่อยหนึ่ง สิตามด้วยก็คือรอสุกปกปงเลย จบ ใส่ผักเขาเตรียมตัวกินเลยบาดนี้
โอ้ย ได้การแล้วบ่เฮียนี่ เบิ่งซิมฝีมือก่อนน่ะ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน
ว้าย
คือเด็ดแท้สูตรนี่เอา ก็เฮ็ดใส่เนื้อหมู เฮ็ดนกห้างแบบหอม เอาเรื่องของป่า ตักๆ อันนี้พอดีพองามอ่ะ ยังกับเปื่อยไปล่ะ
มา มานี่ เฮ้ย อายทวนทวน เฮ้ย ยอดผักลำ พี่น้องเอ้ย มันๆ กับยอดผักคอนแคน ลูกโดดแดงๆ ให้หนุ่มบ้านป่า แซ่บๆ เหมือนกันเลยครับ บัดนี้เวลาแล้ว สิเดิกสิเดิน พักผ่อนนำ นี่ มา มา เข้ามา ลงมือก่อนเลยเด้อนี่
เอาละบ่เดียว
เอาเลย หุงข้าวมาแต่เฮ็ดเวียกเมื่อย
โอ้ย คักๆ ข้าวเจ้า
ห่วย กินข้าวเหนียวหลายย่านเบาหวานขึ้น
แม่นบ่ มันเป็นจังซี่ล่ะคุณ
ห่วย มันมีน้ำตาลเด้ข้าวเหนียว คักบ่
เบิ่ง เบิ่ง อย่าไปเท่าก่อนห่วย
ห่วย
สะเก็ดมัน
โอ้ หมอนี่แพงฮอด มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ นะครับ น้ำยานางเขียวอุ้มซุ่มอยู่พุ่น
ครับผม เบิ่งเทื่อข่อยกินค่ำเทื่อมันข่อยเกิดคือบ่าวเฒ่า แซ่บๆ ครับพี่น้องนำกันนี่ อืม
คักเว้ย
ยำหมูที่ใจทั้งเล็บ
มาแล้วครับเด้อ เขาเรียกน้ำกันบรรยากาศบ้านๆคือเก่านี่ละ ครัวเฮียหนุ่มครับ อ่อมนกใส่ผักคอนแคนกับผักลำ หนุ่มบ้านป่าเพิ่นหาอยากหากิน มาหมาน เพิ่นก็มาเฮียหนุ่มเฮ็ดคือเก่าแล้วละ กินนำกันสองคนมื้อนี้ จักเพิ่นไปทางไหนเบิดอ้ายน้องก็ได้ สองคนก็กินคือเก่าน่ะ
มันเป็นจังได๋แม่นล่ะมื้อนี้วะ เป็นจังได๋มัน
โอ้ย ก็รูปเนื้อแนวในวัน เริ่มคือพ่อพี่น้องเอ้ย มันไม่แนวพาแซ่บ
ว่าอยู่ มันเป็นบ่คองมาเป็นไหน
สดลงไปแล้วคือจังหนึ่งจี ขาดแนวกระตุ้นต่อมรับรส กระตุ้น
แต่มันแซ่บอยู่ แต่ว่ามันขาดอิหยังเหรอ
อาหาร เออ เว้นจังมื้อนี่ดอกเว้ย ว่าให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียนเนี่ยมันหายากเงินค้ำกำแก้วก็ได้
แม่นบ่
แม่นแต่เจ้าบ่มีลูกมีเมีย ข่อยที่มันเช้าก็แบมือขอล่ะ หรือมีล่ะบ่เมีย แซ่บเหมือนกันเด้อครับเด้อ นี่แจ่วก็ได้จำ นี่ได้ส้มปลาโดหมู่บ้านนี่ เอาไหม
เป็นแล้วบ่
เป็นแล้ว แกะมึงก็รู้บ้าน สู่พี่สู่น้องเบิ่งก็รู้ ครับ ลูกโดดหน่อยก็เป็นแล้วเนาะ สมพอคืนหนึ่งยังอากาศร้อนเนี่ย แจ่มกันนะครับเด้อ ข้าวกินน้ำครับ กูด เป็นผักหลายๆ พี่ผมนี่ยังล่ะ ห่วย
สะเก็ดมันดีใส่ตาข่อย ใส่ตาข่อย ครับผม
อันนั้นมันเสียบ
เป็นแล้วบ่ ส้มปลาโด
โอ้ย ความเกลือ
เบิ่ง เบิ่ง ข่อยสิซิมเบิ่งสิบ่ตายเบื่อบ่ล่ะ
อ๋อ มันเป็นจังไงมา กินให้พี่น้องมันแซ่บ
เป็นล่ะ เป็น
ครับ โอ้ย บ่ได้ยากมันหรอก อากาศมันร้อน โอ้ย ครับ
อย่ากินหลายเด้อ
แซ่บกันนะพี่น้องเอ้ย
นี่อยู่บ่
มันเป็นหยังล่ะ
มันสิเบิด
ว้าย ธรรมดาเลยเนาะ กินบ่แม่นดม แต่ดมก็ยังเบิดอยู่ ถุยเอา ถุยเอาอยู่บ่เซา
หวยเดี๋ยวว่าตำบักหุ่งห้างอะ
ครับ เสียงขวดโคกแม่บ้านตำบักหุ่งครับ กินทาเพิ่น เด้อ ฝากบรรยากาศตอนพี่ตอนน้อง ผู้ไปเหตุการณ์ในงานทั้งกว้างทั้งไกลครับ
เอาไปแม่งเซิงก่อน
ตำบักหุ่ง
หมูปลาซิว
หมูปลาซิว ปลาซิวเขา ผักก็ยังก่อน
ตอนนี้เนาะ
ว่าเฮียหนุ่ม กินให้มันเจริญอาหาร
ขนมเนี่ยว่าแต่ที่มันหนีแล้วเนาะ
ห่วย เอากับผ้าเข้ามานำเลยตัวเมีย มันจะเป็นหยัง
มาพี่น้อง อันนี้ก็มีบาง
มันได้อยู่ว่าเนี่ย โอ้ย ฮ้อน แจมกันเด้อครับเด้อ ผู้ใดเลิกการเลิกงานมา วันกินข้าวเปิดมาพ้อคลิปนี้ แซ่บๆ เฮียหนุ่มครับ หนุ่มบ้านป่า
เนี่ย
โอ้ ต้มปลาโด กินมันแซ่บไว้หมอนี่
แซ่บอยู่ บ่ได้กินข้าวเที่ยง
ไปก่อน พุ่นน่ะ อุ้ย อาย
ทวนๆ อยู่ ปลาก็ได้
มือบ่ทันดีมันก็แนวนั้นแหละ เดี๋ยวได้
มันบ่ขึ้นไป
แม่นบ่ โอ้ย เผ็ด กินข้าวเจ้าก่อนมื้อนี้ ย่านเบาหวานขึ้น มันข้าวเหนียวหลาย
เป็นจั่งใดเว้ย คันข้อยสิไปเซ็นก็บ่คือเว้ย เราก็ได้
มันบ่กิน
บ่เอาอยู่
ลำมือ โอ้ย ตำหุ่งส่วนแนวมันไป ใส่กับอูปลาซิวปลาขาวนี่
มื้อใหม่เนาะ กำลังจะกินเลยอะ
เออ กินไปมื้อใหม่นะ บ่เอา คุณครับ ปลาซิว อูปลาซิวปลาขาว อูหม้อ ใส่ผักอีตู่ ตำพริกแห้ง ตะไคร้ใส่ หอมปานหยัง มาแล้วก็กินก่อน ไว้นี่นะ ตะกี้มาบ่ยุบบุ หมด กับข้าวเจ้าเข้ากันคือเก่านั่นล่ะ ยำลงท้องคือเก่า
ครับ
ครับ อย่าว่ากินอ่างนะพี่น้อง โดนหลาย มันแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บเหมือนกันนี่ล่ะ สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ เหื่อหน่อยเหื่อยังหอม แซ่บกันเด้อ ผู้อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย ผู้เฮ็ดการเฮ็ดงาน กลับมาบ้านก็จั่งมาหากิน คือเฮียหนุ่มบอกล่ะ สูตรนั่นสูตรนี้ ต้องมาอ่อมสู่พ่อสู่แม่มึงกินนะครับ
เนี่ย ได้มาอีกแล้วตัวนี้
ทอดไข่
เบิ่ง แม่บ้าน ทอดไข่เอาซั่น
กินอยู่เรื่อยอยู่ดอก
ของบ่มีแนวเฮ็ด ฮ้อนฮ้อน ลวกมือ แซ่บ
อย่าลืมนะครับเด้อ สูตรเฮียหนุ่มบอก กลับมาบ้านมาซ้อมกัน
มันหย่อง
หมอนี่ย่องกินเป็นเว้ย เฮ็ดสู่พี่สู่น้อง สู่พ่อสู่แม่กินเบิ่งเด้อ ว่าเด้อ ย่านางครับ นะ ยามมาเฒ่า
อ๋อ มาเลยครับผม
เขา โอ้ย ฮ้อน คุณน่ะเฮีย หน้าฮ้อน
จบแล้วบอกคลิปเนี่ย
มันจบเลยเนาะ บอกพี่บอกน้อง
จบเด้ บอกแล้วบอก
บอกเลยเด้
เนาะ คือเดียวแท้เนี่ยคลิปเจ้า เอาเรียวๆ นี่บ่
แม่น
บ่ต้องมีวิธีที่สองมา
แม่น
มันสิดังคือเขาอยู่บ่
บ่ดังก็ซ่าง
บ้า คนอื่นเขามีมือกล้องดีหรอวันนี้ เจ้าสิมาบ้านๆ จังซี่บ่
บ้านๆ จังซี่ล่ะ เอ้า คนบ้านๆ เนาะ
เขาเหรอมีเอ็ดหมองแอดมิน ไผแอดมินเจ้า เมียเจ้านี่บ่
บ่มี
โอ้ย เอาซั่น